สมมุติว่าผมลองกระชากไฟเลยนะครับอันนี้ผมกระชากแรงมากเลยนะมันยัง stabilizer ได้อยู่ผมกระชากลง ทีนี้กระชากขึ้นให้สุดเลยนะ ไฟฟ้านั้นสำคัญต่ออุปกรณ์ระบบเสียงมากนะครับวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Power Pro นะครับที่ทำเรื่องเกี่ยวกับระบบส่งกำลังไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าเนี่ยมาแนะนำกันนะครับอุปกรณ์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า Stabilizer นะครับหลายคนคงสงสัยว่าเอ้ย Stabilizer เนี่ยมันคืออะไรพูดง่ายๆคือเป็นอุปกรณ์รักษาแรงดันไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินึกภาพตามง่ายๆนะครับนึกถึงพวกเครื่องไฟหรือว่าเครื่องเสียงตามชนบทอะไรเงี้ยไฟฟ้าเนี่ยมักจะมีแรงดันที่ต่ำเนาะก็คือโวลต์ตกนะครับเราก็จะต้องมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่จะมาช่วยเพิ่มแรงดันไฟฟ้าก็คือพวกหม้อดึงไฟนะวิธีการใช้งานของพวกหม้อดึงไฟเนี่ยก็ไม่ยากครับมันก็ใช้มือหมุนเนี่ยปรับให้ได้แรงดันตามที่เราต้องการก็คือประมาณ220อะไรประมาณนี้ Stabilizer เนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับทำงานคล้ายๆกับหม้อดึงไฟเลยครับแต่แค่ว่าเราไม่ต้องมาหมุนแรงดันไฟเองตัวเครื่องเนี่ยจะตรวจสอบแรงดันภาค input แล้วก็ปรับไฟให้อัตโนมัตินะครับโดยหลักการทำงานข้างในเขาเนี่ยจะถูกควบคุมด้วย CPU ประมวลผลเลยเพราะฉะนั้นมีความเที่ยงตรงแม่นยำมากในการปรับโวลต์นะครับทีนี้เรามาดูประโยชน์ของ Stabilizer กันบ้างดีกว่านะครับว่า Stabilizer เนี่ยมันส่งผลดียังไงต่อระบบไฟฟ้าและก็ระบบเสียงของเรานะครับข้อแรกเลยก็คือแรงดันไฟฟ้าที่ผ่านตัวเครื่อง Power Pro นะครับเขาจะมีความนิ่งค่อนข้างนิ่งและเสถียรมากนะครับแรงดันไฟฟ้าจะถูกปรับให้เองอัตโนมัตินะครับสมมุติว่าผมลดแรงดันไฟขาเข้าไปนี่เห็นไหมแรงดันขาออกเนี่ยก็จะอยู่ที่220สังเกตจากเข็มตรงนี้ก็ได้ครับเข็มเนี่ยมีความสวิงค่อนข้างน้อยมากนะในการปรับแรงดันไฟฟ้านะครับแรงดันไฟฟ้าก็จะค่อนข้างคงที่ครับส่งผลให้อุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้าจาก Stabilizer นะครับมันจะมีความนิ่งความเสถียรครับเสียงที่ออกมามันก็จะมีความนิ่งความเสถียรนะครับอาจจะมีความอิ่มเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะว่าไฟเนี่ยมันพอและประโยชน์ข้อที่2นะครับก็คือมีวงจรกรอง noise ด้วยครับ noise ก็คือพวกเสียงรบกวนนะครับที่มากับไฟฟ้าตัวนี้ก็จะทำการกรอง noise พวกนั้นออกไปทำให้ noise ในระบบเสียงเราเนี่ยเสียงซ่าในระบบเสียงเราเนี่ยน้อยลงไปได้อีกขั้นหนึ่งครับแล้วก็ประโยชน์ข้อ3นะครับเป็นข้อที่สำคัญมากๆสำหรับระบบเสียงก็คือการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้กับอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับอย่างพวกไฟกระชากฟ้าผ่าอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมีการตัดไฟนะครับถ้าเกิดมีแรงดันไฟฟ้าเกินเข้ามาในระบบหรือว่ามีการกระชากของไฟมากเกินไปยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าผมลองกระชากไฟเลยนะครับอันนี้ผมกระชากแรงมากแล้วนะมันยัง stabilizer ได้อยู่ผมกระชากลง ทีนี้กระชากขึ้นให้สุดเลยนะ นี่เครื่องก็จะตัดนะครับสังเกตว่าโวลต์หายไปแล้วแล้วเขาจะ restart ขึ้นมาเองนะครับสักพักหนึ่ง นี่กลับมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแรงดันไฟฟ้าที่ผ่านเครื่องนี้ก็จะมีความนิ่งการที่ไฟมันกระชากวูบวาบมากอะไรเงี้ยตัวเครื่องเขาก็จะปรับแรงดันให้เองแบบอัตโนมัตินะครับผม Power Pro รุ่นไหนเหมาะกับอะไรควรที่จะเลือกใช้งานแบบไหนบ้างครับ Power Pro เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รุ่นหลักๆ ก็คือเป็นรุ่นติด rack นะครับอันนี้คือ Pro 2000X นะครับเหมาะสำหรับใช้กับพวกมิกเซอร์ไมโครโฟน processor หรือว่าอะไรที่ใช้ไฟไม่ค่อยเยอะนะครับก็คือรองรับวัตต์ได้ไม่เกิน 1,600 วัตต์นะตัวนี้ได้เลย ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงเป็น Pro 2000 นะครับรองรับกำลังไฟได้เท่ากัน ตัวเครื่องเขาจะเป็น load center ในตัวด้วยนะครับ ข้างหลังรับ power plug 1 เฟส 1 อันนะครับ แล้วก็มีปลั๊กย่อยข้างหลังเนี่ยทั้งหมด 12 ช่องนะครับ ควบคุมผ่านเบเกอร์ชไนเดอร์นะครับทั้งหมด 6 กรุ๊ปนะครับก็คือ 1 กรุ๊ปต่อ 2 ช่องนะครับแล้วก็มี outlet ด้านหน้ามีช่องสำหรับชาร์จไฟมือถือ USB อะไรก็ว่าไปนะครับผมและรุ่นล่างสุดนะครับที่เป็นรุ่นใหญ่เนี่ยก็คือ Power Pro Pro 5000E นะครับผม Pro 5000E เนี่ยก็จะมีการรองรับกำลังวัตต์ที่สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งรองรับ Power Amp ได้ประมาณ 1-2 ตัวนะครับก็ขึ้นอยู่กับโหลดว่าเราจะเปิดเบาเปิดดังแค่ไหน แล้วก็มี outlet ด้านหลังนะครับ6ช่องเหมือนกันนะครับแต่ก็จะมีพวกปลั๊กที่เป็นยุโรปเพิ่มมานะครับแล้วก็ไฟเข้าฝั่ง Input เนี่ยก็จะเป็น Power Plug เหมือนกันครับมีแตกต่างอยู่อย่างหนึ่งนะครับเขาจะมีสวิตช์ bypass ตรงนี้ครับสวิตช์ bypass มีไว้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูเราใช้เครื่องนี้ไปเนี่ยแต่เราไม่อยากจะใช้ฟังก์ชันดึงไฟของเขาเราก็กดสวิตช์ bypass ขึ้นไปปึ้งนี่ แรงดันตกนิดนึงแต่ไฟฟ้าเนี่ยก็คือจะรับตรงจากซอสเลยนะครับไม่ผ่านการดึงไฟอะไรทั้งนั้นก็ยังใช้งานได้อยู่ปกตินะครับแต่ถ้าเกิดไฟตกมันก็ยังตกอยู่อะไรเงี้ยกลับมาเปิดเป็นโหมดดึงไฟประมาณนี้แล้วผมจะรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าไฟตกเท่าไหร่ตัวนี้ถึงจะยังดึงได้นะครับในสเปคของเขาเนี่ยจะทำงานอยู่ในช่วง range ประมาณ 100 ถึง 270 โวลต์นะครับในขา Input เขาจะดึงขึ้นมาเป็น 220 ให้อ่ะทีนี้เราลองทดสอบไปที่ 100 โวลต์ดูครับ ว่าเขาจะยังดึงได้ไหม100 แล้วนะครับเครื่องยังทำงานได้อยู่นะครับปกตินะครับแต่นี้ยังไม่ได้จ่ายโหลดอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบจ่ายโหลดทีหลังนะครับผมอ่ะ100 ได้ลองต่ำกว่านี้ได้ไหม low voltage แล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเขาบอกว่ารองรับแรงดันไฟสูงสุดเนี่ยได้270เนี่ยจริงไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูเพิ่มไฟไป ปึ๊บ ป้าบ Variac ผมปรับได้ไม่ถึง270นะแต่อันนี้260 โวลต์นะครับโวลต์ที่ output เนี่ยก็จะมีการ over voltage เล็กๆนะครับแต่ถามว่า238 โวลต์เนี่ยเป็นอันตรายไหมไม่อันตรายนะครับเพราะว่าปกติแล้วไฟบ้านทุกวันเนี่ยผมว่าน่าจะได้240 กันบ้างในบางพื้นที่อยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้ไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงก็ได้ประมาณ100 จนถึง270นะครับ3รุ่นนี้ก็เลือกใช้งานกันตามสบายนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับตัวด้านล่างสุดเนี่ย Pro 5000E กับ Power Amp นะครับ1แท่นขับเบส4ดอกนะครับดูซิว่าลดโวลต์เหลือเท่าไหร่เขาถึงจะไม่ตัดแบบโหลดเต็มที่เลยนะครับผม เมื่อกี้ที่เราทดสอบไปนะครับก็คือใช้โหลดเป็น Power Amp River TD 14,000นะครับก็เป็นคลัส TD 2,000 กว่าวัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับต่อกับลำโพงนะครับ sub 4 ดอกนะครับแอมแท่นเดียวนะครับแล้วก็เสียบเข้า Stabilizer ตัว 5 kVA เนี่ยนะครับผลปรากฏว่านะครับมันดึงไฟได้ถึง 100 โวลต์จริงครับแต่ถ้าเกิดในช่วงประมาณ 100 ถึง 160 โวลต์เนี่ยอาจจะได้เปิดได้ไม่เต็มกำลังเครื่องสักเท่าไหร่นะครับมันก็จะตัดก่อน protect ตัวเองนะครับเพราะว่ามีการใช้โหลดเกินนะครับแต่ถ้าเกิดแรงดันไฟมาอยู่ที่ประมาณ 160 โวลต์เนี่ยตัวเนี้ยดึงไฟได้ดีเลยครับต่อเนื่องนะครับยาวๆเมื่อกี้นะครับแต่อาจจะลดโหลดมานิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีบางช่วงที่มันกระแทกปึ้งจริงๆมันก็อาจจะตัดได้นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับทดสอบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเล็กน้อยทิ้งท้ายกันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเรื่องความสามารถในการดึงไฟของแต่ละตัวเนี่ยผมก็บอกไปแล้วเนาะต่ำสุดเนี่ย100 โวลต์นะครับสูงสุด 270 โวลต์นะครับ2ตัวบนเนี่ยเขาจะรองรับวัตต์ได้ประมาณ 1,600 วัตต์นะครับกระแส 7.2 แอมป์นะครับแล้วก็ตัวล่างเนี่ยก็จะพิเศษนิดนึงเขาจะเป็น 5,000 กิโลโวลต์แอมป์นะครับก็จะรับวัตต์ได้ประมาณ 4,000 วัตต์กระแสที่ไหลผ่านเขาเนี่ยก็จะไม่เกินประมาณ 18 แอมป์นั่นเองนะครับโดยที่น้ำหนักตัวของพวก Stabilizer เนี่ยก็จะออกจะหนักนิดนึงนะครับถ้าเกิดเป็นตัวปลั๊ก rack อย่างเงี้ยอย่าคิดว่าเบานะครับมันประมาณ 10 กิโลนะครับผมสำหรับตัว rack เล็กนี้นะรุ่น Pro 2000 นี้นะครับก็จะน้ำหนักประมาณ 10 กิโลเหมือนกันนะครับเพราะว่าใช้หม้อแปลงไซส์เดียวกันครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวล่างเนี่ยตัวนี้ประมาณ 35-40 โลเลยประมาณนั้นนะครับเพราะว่าหม้อแปลงค่อนข้างใหญ่มากถ้าเกิดใครสนใจนะครับ Stabilizer จากทาง Power Pro นะครับก็ทักมาที่เพจ AT ได้นะครับก็มีราคาเกือบทุกรุ่นอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เอามาให้ดูเนาะที่จริงมันมีรุ่นย่อยอะไรเงี้ยให้เลือกมากกว่านี้อีกนะครับก็ใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ AT ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ AT และสมัครสมาชิกวันนี้รับส่วนลดสินค้าทันที